สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ และการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ ราศีเมถุนที่โสดนะคะ เดี๋ยวรอฟังคลิปถัดไปนะจ๊ะ มาดูกันนะ เมถุนที่มีแฟนแล้วนะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไร Hierophant นะคะ ตัวเราอาจจะมาสนใจเรื่องการศึกษาหาความรู้นะคะ หรือว่าจะวางตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่เราต้องไปโฟกัสมากขึ้น บางทีอาจจะหมายถึงการเรียนหนังสือหรือการศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับวิชาชีพได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงการได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่จะเข้ามามีผลต่อเรานะคะ หรือตัวเราเองอาจจะเป็นผู้ที่ต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องไปให้คำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายคนได้ด้วยนะคะ เราจะอยู่ในโหมดการใช้สติ รวมไปถึงบางคนอาจจะสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีสมาธิมีสติเกิดขึ้นนะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ที่ผ่านมานะบางคนมีเรื่องราวที่ดีๆเนาะนะความรักมันอยู่ในโหมดของ ความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ห่างไกลกันอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย แต่ก็ยังรู้สึกมีความสุขเนาะที่เกิดขึ้นแล้วก็บางคนเองอาจจะมีอิทธิพลของ คนที่อายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ หรือปัญหาที่มันชอบเกิดขึ้นจุกจิกระหว่างเรากับแฟนของเรานะคะ อาจจะทะเลาะงองแงงงองแงงกันนะแล้วก็ตัวเราเองอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าในโหมดของแฟนของเราก็เป็นไปได้นะคะ และทีนี้สถานการณ์ที่เผชิญหน้าคุณในเดือนนี้นะคะ ก็เป็น The Moon นะคะ ก็จะมีจังหวะของการคิดซ้ำวนซ้ำนะคะ คิดในเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะ เหมือน คิดไปเองด้วยนะคะแล้วก็อาจจะตื่นตูมไปเองนะคะนะกังวล นะแล้วก็คิดซ้ำวนนะคะ มันก็เลยถอยไม่ได้สักทีนะคะ บางทีอาจจะหมายถึง อะไรที่มันบาดเจ็บความเศร้านะคะ หรือความที่เรากังวลนะคะ ในสิ่งที่ใครบางคนทำอะไรแล้วมันไม่ชัดเจนนะ มันก็จะเป็นเหมือนประเด็นให้คุณคิดเยอะนะคะ เกิดขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจได้ด้วยในสถานการณ์เหล่านี้นะคะ คิดไม่ตกนะ ปลงไม่ได้นะ แล้วก็บางคนเองอาจจะอยู่ในโหมดของการที่ห่างไกลกันจากคนที่เรารักคนไกลนะ อาจจะคบกับคนต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ หรือไกลกันคนละที่นะ คนละจังหวัดคนละอำเภอนะคะ หรือว่า มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องระยะทางเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีบางโหมดเนี่ยเกิดการทะเลาะกันด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคำพูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่หาเรื่องทะเลาะกันนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกนะ แล้วก็อยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ มีเรื่องความรู้สึกการเสียความรู้สึกอะที่เกิดขึ้น ทีนี้นะคะ สถานการณ์ในอนาคตเนี่ย Page of Pentacles นะคะ นี่เป็น Empress นะคะ ถ้าจะให้ผูกบางคนอาจจะมีน้องหรือเปล่านะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีนี้ใน Page of Pentacles เนี่ย นี่ก็ Page of Swords เมถุนมีใครอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาให้เรารู้จักก็เป็นไปได้นะคะนะรวมไปถึง Page of Pentacles บางคนอาจจะได้ของขวัญของฝากจากแฟนก็ได้นะคะ หรือของถูกใจนะคะ ตรงนี้นะ หรือบางทีเมถุนอาจจะไปเริ่มสนใจเกี่ยวกับการหาเงินช่องทางการเงินใหม่ๆนะโฟกัสมากยิ่งขึ้น แล้วทีนี้นะคะ ในใจเรานะ The Tower นะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดือดเต็มที่เลยนะคะ โมโหง่ายนะ เดือนนี้เมถุนนะอยู่ในใจนี้เดือดผุดผุดผุดเลยนะคะ แล้วก็บางอย่างเองอาจจะปรี๊ดแตกเขาเรียกนะคะ แล้วก็ในใจเนี่ยมันค่อนข้างแปรปรวนอะรวนนะคะ อยู่ในใจนะ <laughs> แต่ตัวตนเนี่ยพยายามข่มไปแล้วนะคะ ตั้งสมาธินะ พุทโธนะโมสังโฆอยู่นะคะนะ แต่ว่าเป็น The Tower ตรงนี้นะคะ จะไหวไหมเนี่ยนะ เตรียมพังทลายเหมือนว่าในใจเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่ฉันพร้อมจะ change นะคะ อะไรที่ไม่ใช่นะ ถ้ามาก่อกวนมากกว่านี้ฉันพร้อมที่จะบ้านบึ้มได้เลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ความคิด Ten of Wands นะคะ โอ้ยงานเยอะนะ เมถุนนะคะ งานเยอะแล้วก็ยังเหมือนกลายเป็นว่าเราก็ไม่บึ้มเราก็ไม่พังใดๆทั้งสิ้นนะเราก็แบกรับต่อไปนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ปัญหาบางอย่าง มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นรับรู้ใหม่ๆ เนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะนะแบบกระทันหันแบบเราไม่คาดคิดอะที่มันจะเกิดขึ้นนะ แต่คุณก็ บอกว่าส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เองนะ แล้วคุณก็แบกความรักเหล่านั้นต่อไปนะคะ Ten of Wands มันอาจจะมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นที่มีให้กับคุณนะคะ คุณก็รับแล้วคุณก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทีนี้จุดอ่อนของฉัน Seven of Swords นะแพ้ทางให้จังเลยนะ กับคนที่เขาดูเจ้าชู้เนี่ย คนที่เขาไม่ซื่อเนี่ยนะคะ คุณก็มักจะแพ้ทางให้คนเหล่านั้นนะคะ แล้วก็บางอย่างเองคุณคิดว่าคุณจะรู้ทันเขานะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ทันเขาได้นะ แล้วก็ในตัวของตรงนี้เองเนาะ บางทีเขาเรียกว่าคือคนที่เราดิวอยู่เขาอาจจะเจ้าชู้นะ แต่เราก็ไปชอบไปแพ้ทางให้คนเจ้าชู้ นะคะ แล้วก็มันก็เลยทำให้แบบเกิดความเขาเรียกว่า เกิดเรื่องราวของการเสียความรู้สึกเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ รวมไปถึง Seven of Swords Seven of Swords นะแม่หมอพูดผิดเนาะ Seven of Swords เนี่ยบางทีเราอาจจะคิดว่าใครอาจจะ คือมันเป็นจุดอ่อนของเราเราอาจจะคิดว่าเราทำอะไรแล้วใครเขาอาจจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกับเรานะคะหรือบางทีคุณแอบไปทำอะไรแล้วคุณไม่ได้บอกแฟนของคุณเนี่ยนะคะหรือ แฟนเราอาจจะไปทำอะไรก็ได้เราไม่ได้บอกเรานะคะมันเลยทำให้แบบต่างฝ่ายต่างอาจจะเสียความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้เนาะที่เกิดขึ้นประมาณนี้นะคะมันอาจจะหมายถึงการไปลงทุนอะไรบางอย่างหรือไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างเราไม่ได้บอกอย่างเงี้ยนะคะนะก็จะเกิดเรื่องว่าทำไมไม่ปรึกษาฉันทำไมไม่พูดคุยกับฉันล่ะนะคะก็เลยอาจจะเกิดข้อขัดแย้งข้อทะเลาะกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ ดังนั้น การพูดคุยกันตรงไปตรงมานะคะไม่ต้องแอบซ่อนหรือปิดบังหรือไม่ต้องไปแอบทำอะไรประมาณนี้นะหมายถึงเรื่องธุรกิจหรือการลงทุนหรือการไปซื้ออะไรที่ มันใช้เงินมูลค่าเยอะๆนะคะนะอาจจะทำให้ระหว่างเรากับเขามีปัญหาก็ได้นะแล้วทีนี้ใบสรุปเนี่ยได้เป็น Wheel of Fortune นะคะโชคชะตาก็หมุนไปนะการเรียนรู้นะคะระหว่างคุณกับเขาก็ยังดำเนินต่อไปมันเป็นเหมือนชะตากรรมมันเป็นเหมือนโชคชะตาที่มันยังหนีกันไม่พ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆอ่านค่อยๆศึกษากันไปนะคะแล้วก็บางคนเองอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ หมายถึงการพัฒนาเนาะนะแล้วก็หลักๆเองเมถุนเนี่ยจะมีการศึกษามีการเรียนรู้อะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ แม่หมอดู ถามไพ่ให้นะความรักเมถุนคนมีแฟนแล้วนะคะเดือน ธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ten of Wands นะคะคู่กันเลย Seven of Swords นะคะแม่เจ้านะคะ9เหรียญนะ Four of Swords นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขานะเหมือนภาระยังเยอะเนาะหรือว่าปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมีภาระค่าใช้จ่ายที่จะต้องร่วมรับผิดชอบซึ่งกันและกันนะคะนะ ดูเหมือนเป็นโหมดหนักสภาวะสำหรับเมถุนเลยนะคะทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อแฟนของเรานะคะ Seven of Swords เขาคนนั้นก็มักจะออกนอกลู่นอกทางอยู่สม่ำเสมอนะทำให้เรารู้สึกปวดหัวปวดใจอยู่นะคะบางทีอาจจะไม่ได้มีใครแต่หมายถึงว่าอาจจะไปแอบทำอะไรเราไม่บอกเรานะคะทำไมไม่บอกล่ะนะคะ9เหรียญนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะบางทีบางจังหวะอยู่ห่างๆกันหรือ อยู่ห่างๆกันรักษาอุณหภูมิในจิตใจของแต่ละฝ่ายก็จะเหมือนจะดีกว่านะคะแล้วก็ Four of Swords คือหยุดพักเรื่องสงครามนะคะบางอย่างที่เราจะต้องทะเลาะกับเขาบางทีไม่ต้องพูดก็ได้นิ่งๆกันไปนะคะนะจะได้ไม่ต้องเกิดข้อทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้เองบางคนอาจจะเลือกที่จะ ไม่สุงสิงกันมากนะคะในตัวของ9เหรียญ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนของคุณนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณแม่หมอขอโทษนะแม่หมอเหมือนจะไม่สบายนะคะเป็นหวัดเนาะ Two of Swords หนึ่งถ้วยนะคะ สามเหรียญ Temperance เขารู้สึกจริงเขาก็รู้สึกรักคุณอยู่นะเขารู้สึกดีๆกับคุณนะบางทีคุณกับเขาอาจจะผ่านจากช่องทางการติดต่อสื่อสารหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ Three of Pentacles นะคะระหว่างคุณกับเขายังต้องพึ่งพาอาศัยกันนะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นผลประโยชน์ก็ได้เนาะที่มีให้กันนะคะแล้วก็ Three of Pentacles เนี่ยดูสภาวะสีหน้าสินะคะดูเหมือนแบบไม่พอใจอะไรเลยนะอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังได้น้อยหรือเปล่าหรือหมายถึงว่าการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจระหว่างคุณกับเขามันยังอยู่ในระดับที่ยังเลเวลต่ำอยู่นะคะยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นแบบจริงจังพัฒนาเป็นครอบครัวอะไรแบบนั้นนะคะตรงนี้เนาะก็ยังจะต้องค่อยๆเติมค่อยๆศึกษากันไป Temperance นะคะค่อยๆปรับจูนกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบางอย่างอาจจะยังเหมือนว่าเข้ากันไม่ได้นะแต่ก็เหมือนเขาก็พยายามปรับปรุงปรับจูนตัวเองเหมือนกันนะรวมไปถึงตัวคุณด้วยคุณก็พยายามปรับจูนเข้าหาเขาด้วยเช่นกันนะคะความรู้สึกที่มีที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้เนาะ ทีนี้ มาไพ่ Oracle นะคะว่ายังไงเดือนนี้ time to go นะ ถึงเวลาต้องไปแล้วอะไรที่ไม่ใช่นะเสียเวลานะทิ้งมันไปเถอะนะคะ นะแต่บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าปัญหานะ ปัญหาบางอย่างก็ไม่ต้องไปคิดต่อแล้วนะคะทิ้งทิ้งทิ้งมันไปเหอะนะคะนะเสียเวลานะคะเดี๋ยวมันก็จะทะเลาะกันเนาะนะอันไหนคือ move on ได้ก็ move on ไปเถอะนะคะนะแล้วก็เหมือนก้าวต่อไปลุยต่อไปนะในความรักต่อมาได้เป็น unfinished symphony นะคะคำแนะนำนะคะ ปัญหาเรื่องเดิมมันก็ยังถูกเล่าต่อกันใหม่นะคะปัญหาเดิมๆบางคนเนี่ยสร้างปัญหาเดิมๆให้กับเรานะคะหรือระหว่างเรากับเขามันมีปัญหาเดิมๆนะคะซึ่งก็ อาจจะยังไม่ได้สิ้นสุดกันนะคะบางที เขาเรียกว่าบางอย่างเนี่ยปัญหาบางอย่างควรจะจบ ไม่ควรเอามาพูดต่อหรือมาเล่าต่อนะคะบางอย่างต้องปล่อยไปต้องให้มันจบไปอย่าให้มันเป็นปัญหาที่มันคอนเน็กต่อเนื่องมานะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าการกระทำอะไรบางอย่างที่ใครสร้างปัญหาขึ้นมานะคะมันยังคงก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตซึ่งยังอยู่ในหมวดของการที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็ยังต้องคอนเน็กต่อกันไปเรื่อยๆนะคะนะเขาก็บอกว่าอันไหนที่ มันดูแล้ว ไม่พูดจะดีกว่าหรือไม่รื้อฟื้นน่ะหรือมาพูดใส่กันประมาณนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ ต่อมาได้เป็น separation นะคะ บางคนอาจจะมีความรักที่ห่างไกลนะ ความรักที่ อยู่คนละที่คนละทางคนละที่นะคะ หรือบางคนเองอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานที่จำเป็นที่จะต้องแยกห่างกันไป แยกจากกันไปนะคะ มันเลยอาจจะทำให้อุณหภูมิของหัวใจของพวกคุณมันอยู่ในเลเวลที่ต่ำนะคะ ก็ขอให้อดทนแล้วก็สตรองให้มากๆนะคะ อันไหนที่มันเป็นตัวสามารถที่จะเชื่อมเรื่องราวของหัวใจได้ก็ขอให้ใช้เรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เข้ามาเชื่อมนะ อาจจะเป็นสื่อช่องทางโซเชียลนะคะ ที่อาจจะมามีอิทธิพล ต่อ หัวใจของพวกคุณนะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันให้เชื่อมจูนติดกันนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ